Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเคอ่ะ
ครับผม
คือเขาเรียกว่าต้องเป็นบุรุษพยาบาลส่วนตัว
อ๋อ
ดูแลใกล้ชิดเป็นไงบ้างครับสำหรับอาการของพี่แอฟ
ก็ จริงๆผมเห็นอาการพี่เขาค่อนข้าง เริ่มไม่ค่อยดีเป็นอาทิตย์แล้วฮะแต่ว่าพี่เขาดื้อ แบบเหมือนกับว่าคือพี่เขาตั้งใจทำงานมากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่า เออ อยากพาพี่เขาไปหาหมอจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเขาก็ยังไม่ยอมไปอะเนาะจนจนก็นั่นแหละฮะก็จน จนเหมือนกับ ป่วยป่วยหนักอะไรอย่างเงี้ยเรา
อาการเป็นไงบ้างคุณหมอว่าไงบ้างตอนนั้น
เอ่ ก็คือมีอาการเจ็บคอแล้วก็คัดจมูกแล้วก็ไอแล้วก็อ่อนเพลียอันเนี้ยเหมือนอ๋อเหมือนจำได้คุณหมอพูดว่าอ่อนเพลียหนักครับผมขาดสารอาหารอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เขากินน้อยครับก็เลยก็เลยนั่นแหละฮะก็เลยจำเป็นต้องแบบ พยายามให้พี่เขากินแต่กินเยอะก็ไม่ได้อยู่ดีตอนนั้นเพราะว่ากินแล้วจะอาเจียนใช่
เราหลอกล่อยังไงก่อนเขาจะแบบใจอ่อนไปหาหมอไม่ได้แล้วสุดท้ายแล้ว
เอ่อไม่หลอกล่อยังไงเลยครับเพราะว่าตอนนั้นพี่เขาไม่ไหวแล้วจริงๆเขาเขาถึงบอกเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคไปเลยไปกันดีกว่าครับ
ตกใจไหมตอนนั้นแบบว่าเออทำไมปล่อยให้แบบมันมันหนักมาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าตกใจไหมไม่ตกใจเท่าไหร่เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าอาการมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนแรกพี่ก็จะไม่ค้างด้วยนะเขาบอกว่า ไม่ได้จะไปทำงานอะไรผมก็พักก่อนไม่เป็นไรครับผม
แสดงว่าพี่เขาก็ห่วงงานอยู่ด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วเหมือนวันนั้นเดี๋ยวจะมี เกือบจะมีเหมือนน้องปีกำลังจะมีงานอะไรสักอย่างแล้วเหมือนพี่เขาอยากไปให้กำลังใจน้องปีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เหมือนสรุปก็คือป่วยคู่พอดีก็เลยก็เลยตามนั้นครับผมโชคดีไป
อาการไหนน่าเป็นห่วงสุดครับตอนนั้น
อาการที่ เอ่อคือพี่เขาบ่นว่าปวดหัวไม่ไม่มีแรงเดินอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยเป็นอย่างนั้น
แต่ว่ากังวลกังวลว่าจะเป็นโรคอะไรไปมากกว่านั้นแต่ว่าตอนนี้หลังๆมามันดูโรคมัน
อันนี้คือที่น่าเป็นห่วงสุด เอ่อก็ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไข้หวัดเนี่ยแหละฮะก็เลยคือไม่ได้คิดว่าเป็นโรคโรคโรครุนแรงอะไรหรอกฮะแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าแต่ถ้าไม่รักษามันก็จะแย่แน่ๆแล้วก็จะเป็นยาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วงานงานด้วยครับผม
พักฟื้นเป็นไงบ้างอ๋ออยู่ข้างใน
ใช่ใช่หายหายแล้วครับ
ได้คุยกับพี่กันไหมครับว่าเรื่องการพักผ่อนเรื่องการกินอาหารให้ให้ครบอะไรอย่าง
อ๋อบอกประจำครับ <laughs> ก็ทำอุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อน
โอเคครับ ก็ก็ทำแหละฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว เอ่อเหมือนจริงๆพวก เขาเรียกว่าอะไรนะนินิสัยนิสัยที่เคยชินที่ที่เขาเป็นคนทานน้อยอยู่แล้วอันเนี้ยอาจจะต้องค่อยๆต้องค่อยๆแก้ไปเพราะว่าอันนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่ามันเหมือนทำมาทั้งชีวิตอะเนาะมันก็ต้องค่อยๆปรับไปครับเพื่อให้กินเยอะขึ้นเพื่อให้มีสารอาหารมากขึ้น
แต่ แต่เห็นก่อนหน้านี้ตอนแรกๆก็จะมีมีคอนเทนต์ที่ชวนไปกินนู่นกินนี่กันบ้างแล้วหลังๆไม่ค่อยได้กินอีกแล้วไม่ค่อยได้ไปกับกัน
เอ่อ ก็กินเรื่อยๆนะหมายถึงเราก็กินข้าวด้วยกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับแต่ว่าเวลาไปกินก็จะกินน้อยครับผม
พูดถึงถึง moment หนึ่งเหมือนที่เราไปเล่าในรายการหนึ่งล่าสุดแต่คนก็บอกว่าโอ้ยไม่เห็นมุมนี้เลยคิดว่าเขาเรียกว่ามุมที่แบบเป็นคนเรียกว่าเจ้าระเบียบนิดนึงแบบ
ครับ
แบบหมายถึงว่าตัวเองอ่ะจัดสรรชีวิตตัวเองไว้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเลยฮะจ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 ะเออจะสัตจะสัต จัดสรรจะจัดสรรดีเรื่องเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นสมมุติถ้าไม่ใช่เรื่องงานเนี่ยผมรู้สึกว่ากิเลสเขขามากครับผมค่อนข้างตามใจตัวเองนิดนึงครับ
พี่แอฟเขาจะชมนะว่าเราเป็นคนที่ที่จะนิ่งมากเวลาเจอปัญหาเหมือนเราเป็นน้ำ
อ๋อ
เออ
อ่ะคือคือผมหมายถึงว่าพอพอพี่เขาอาจจะมีปัญหาหรืออะไรเขาอยากจะบ่นบ่นเราก็ เราก็โอเคหมายถึงว่าเราก็ฟังเฉยๆก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้ามันมีจุดไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้อันเนี้ยพี่เขาต้องการความ ต้องการคำตอบต้องการหนทางแก้ปัญหาอันเนี้ยเราถึงจะพูดแต่ถ้าเหมือนบ่นเฉยๆเราก็ฟังเฉยๆ มันก็จะเหมือนกับอย่าไปมีอารมณ์ร่วมเยอะถ้าไปมีอารมณ์ร่วมเยอะเดี๋ยวเราจะอินไปกับปัญหาเขาแล้ว มันจะไม่มีใครแก้อะไรได้เลย
เรียกว่าอะไรเป็นผู้ฟังที่ดี
ใช่ใช่ ใช่
แนะแนะนำผู้ชายทุกคนไหม
<laughs>
ยังไงบ้าง
ก็ อ๋อไม่ครับก็ฟังอย่างเดียวบางทีเขาไม่ได้อยากได้คำตอบอะไรหรอกบางทีเขามีคำตอบอยู่แล้ว
อ่
เออ
แต่ว่าเขาอยากบ่นเฉยๆครับ
าใช่
เขา
ประมาณนี้
เขาจะได้เย็นลงก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคือพี่เขามีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเขาอยากได้ ได้อะไรนะได้คำตอบจริงๆเขาก็จะค่อนข้างมีสัญญาณที่ชัดเจนว่าอันเนี้ยคือไม่ได้ต้องการบ่นเฉยๆนะอยากอยากปรึกษาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อีกอันหนึ่งเนาะที่แบบเป็นไวรัลเลยเนาะ
ครับ
พี่แอฟเขาเรียกเราว่าพี่นนท์ในคลิปเหมือนไปแซวเล่นกับตอนพี่อาร์ม
อ๋ออ่าครับผม
เขาบอกว่ากลายเป็นคำเรียกแทนตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ
อ๋อไม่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 แค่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 คลิปนั้นแหละครับปกติเขาก็เรียกนนนนเฉย
กิ๊บโผล่อะ เห็นไหมมันเห็นเห็นกระแสไวรัลจากคลิปนั้นอะไรเงี้ยคน
ๆไวรัลด้วยเหรอไม่ไม่ไม่
อุ้ยคนคนแซวเยอะมากเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ ไม่ยังไม่เห็นยังยังไม่คือเห็นคลิปนั้นเพราะว่าผมอยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าเราเราไม่ได้เห็นว่ามันไวรัลอะไรครับ ครับ
มีคำเรียกแทนกัน
ไม่มี ไม่มี
จะมีพัฒนาขึ้นไหมอะไรอย่างงี้
ผมผม เอ่อหมายถึงคำเรียกแทนเหรอฮะ
อ่า
ผม ผมเป็นคนไม่ไม่ไม่กล้าเรียกคำเรียกแทนนอกจากชื่อฮะมันเรียกแล้วขนลุกอะแบบบูบูบีบีอะไรเงี้ยไม่คงไม่คงไม่เรียกครับ
โอเคนะ งั้นเดี๋ยวรวมนิดนึงเป็นเปิดพัน
อวยพรปีใหม่ให้พี่หน่อย
ปีใหม่
อ๋อครับผม
แฟน
ได้ครับ
รวมเลย
เอ่อก็สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทุกคนล่วงหน้านะครับ Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับก็ขอให้เป็นคริสต์มาสที่ดีนะครับขอได้ของขวัญเยอะๆเลยส่วนปีใหม่นี้มีอะไรอยากจะทำอะไรก็ขอให้ทำสำเร็จนะครับผมแล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ระมัดระวังด้วยนะครับขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับ
โอเคจ้าโอเค